กราบสวัสดีนะครับของทางคณะของตำบลชัยราษฎร์ด้วยนะครับ ที่มาร่วมกันวันนี้ วันนี้เราก็พามาดูงานนะครับในกลุ่มทำผ้านะครับ ผ้าเป็นผ้าพื้นถิ่นนะครับของพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เพื่อให้พวกเรานะครับเอาไปต่อยอด
สวัสดีท่านนายกนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องกลุ่มสตรีใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ก็ทางกลุ่มดารุณีสีธรรมชาติ แล้วก็ในนามพนักงานประจำตำบลหินตกก็สวัสดี แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านในการมาศึกษาดูงานในวันนี้นะคะ อยากให้ทุกๆท่านได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่การบริหารจัดการของกลุ่ม นี่พวกเราเป็นโอท็อปกันบ้างไหมคะที่มาตรงนี้ เป็นใช่ไหมคะ เป็นโอท็อปนะคะ และเป็นสตรีใช่ไหมคะ หลายตำแหน่งหลายบทบาทอะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูงานวันนี้ก็ได้เอาไปประยุกต์กับบ้านเรานะ ดูการบริหารจัดการกลุ่มด้วยกัน การจัดทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ เมื่อแต่ละคนพอมาเห็นแบบเนี้ย เฮ้ย เราอยากไปทำแบบนี้บ้าง เราจะเอางบจากไหนไปทำ เราจะไปยังไงนะคะ ตรงนี้ก็ในนามที่ว่าเป็นพัฒนาชุมชนนะ ให้ของงานพัฒนาชุมชนนิดนะคะ ก็สามารถขึ้นไปหาสำนักงานพัฒนาชุมชนในการอบรมกลุ่มอาชีพใช่ไหมคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเคยได้ยินไหมคะ ใช่ค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมันมีทั้งงบอุดหนุนแล้วก็งบหมุนเวียนนะคะ ถึงกลุ่มของดารุณีสีธรรมชาติก็ได้เอาเงินกองทุนบทบาทสตรีมาในการเป็นทุนหมุนเวียนของกลุ่ม เพื่อต่อยอดกลุ่มให้พัฒนายิ่งขึ้นนะคะ
เป็นอาชีพเสริม เอาเป็นอาชีพหลักให้กับชาวบ้านได้ การที่ว่าเราทำงานบางทีที่นี่อาจจะไม่มีคน แต่เราสามารถให้สมาชิกกลุ่มเรามาหัดให้เป็น แล้วก็กลับไปก็ทำมาส่งที่บ้านได้เลย นอกจากที่ว่าเราไม่ต้องทอดทิ้งครอบครัว ผู้หญิงบางทีอาจจะว่าไม่ต้องทุ่มบ้านมันนะ ไม่ต้องแต่งหน้าสวยๆออกไปทำงานนอกบ้านนะ สามารถทำที่บ้านได้เลย แล้วก็กลุ่มจะเป็นตลาดให้กับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มหมดทุกคน
เนี่ยเห็นไหมคะ ทีนี้ผ้าผืนหนึ่งอะ จากผ้าผืนขาย สมมติว่าไม่รู้นะว่าพี่เขาขายผืนเท่าไหร่ สมมติว่าผืนผ้าขายผืนละ 1,000 แต่พอก็ตัดชุดแปรรูปอาจจะเป็นชุดละ 1,500 1,500 นี่อย่าลืมว่ากระเป๋าอีก 500 หรือ 300 เนี่ย เห็นไหมคะว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มของเราอีกนะคะ